ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ หลังจากที่เรามีการ cut หรือการตัดในทรงมอสเสร็จแล้ว เราก็มา change color หรือการทำสี หรือลักษณะของการลงสีในลักษณะของ A2 ก็คือเป็นสีน้ำตาลหรือน้ำตาลลักษณะของการปกปิดในลักษณะกึ่งของผมขาว อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อดและทีมงานนะครับนำมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษาหรือพัฒนาการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ชวนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดลักษณะของการเรียนรู้ เราสามารถศึกษาหรือเรียนรู้ได้ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดเอคม SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ตรงช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันอ๊อดเอางานข่าวสารแพรหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ประมาณ 1,700 EP ก็คือ 1,700 กว่าตอนไปเลือกเรียนวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายชอบงานก้าวผมแต่งหน้า ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับไปเพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา content นะครับหรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพ มีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับ เราพบกันเจอกันทุกๆวันนะครับในรายการสวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดี